พาส่องสื่อนอกรายงานความจริง ลิซ่าไม่จกตา ชี้สตาร์พาวเวอร์ปฏิเสธไม่ได้ เห็นพ้องตรงกันแบบนี้ค่ะ พร้อมตกดีไซเนอร์ชื่อดังเข้าด้อม สวัสดีเพื่อนทุกคนนะคะ คลิปนี้แอดพาทุกคนมาอัปเดตนะคะ ความลุกฮือพลังเอฟเฟกต์ของลิซ่า BLACKPINK กันสักนิดนึงค่ะ หลังจากที่พวกเธอนะคะ BLACKPINK ขึ้นแสดงที่งาน บี เอส ที Hyde Park Festival ซึ่งบัตรก็ขายหมดโซลเอาในเวลาอันรวดเร็วค่ะ ได้กลายเป็นศิลปิน K-pop กลุ่มค่ะ ที่ขึ้นแสดงใน Headliner กับเทศกาลดนตรีที่สำคัญในสหราชอาณาจักร ซึ่งสมาชิก BLACKPINK ค่ะได้ถูกพาดหัวข่าวสื่อต่างก็ลงข่าวอวยชม ซึ่งก็ลงข่าวตีข่าวกันหนักมากค่ะ เว็บไซต์นิตยสาร แน่นอนว่าการแสดงของลิซ่ากับการรีมิกเพลง Money ค่ะทำตื่นตาตื่นใจนะคะ แปลกใหม่อยู่เสมอ มอบการแสดงที่ดีมีพลังที่ยอดเยี่ยมให้กับผู้ชมได้เป็นอย่างดีค่ะ สื่อต่างก็ยกย่องเลยว่าลิซ่า BLACKPINK นักร้อง K-pop ที่มีความสามารถหลากหลายทำแฟนๆหลงไหลได้ทุกครั้ง โซโลยอดฮิตเพลง Money กับเวอร์ชันใหม่ การเปิดตัวได้รับการคาดหวังที่สูง แสดงให้เห็นถึงความสามารถที่น่าทึ่งของลิซ่า ลิซ่าทำให้เวทีลุกเป็นไฟกับเพลง Money เวอร์ชันใหม่ที่ดูตื่นตาตื่นใจ ลิซ่า BLACKPINK เป็นเทพธิดาแห่งการเต้นรำ ชุดใหม่บนเวทีสีแดง Headliner บี เอส ที Hyde Park Festival ลลิสามีท่าเต้นที่เฉียบคม น่าหลงไหล พิสูจน์ให้เห็นว่าลิซ่าทำไมถึงเป็น queen แห่ง K-pop ลิซ่าคือสมาชิกคนที่สี่ กับการแสดง Star Power ของเธอ คุมเวทีกับการแสดงที่ดีที่สุด ลิซ่าแสดงให้เห็นถึงตัวตนที่ดีต่อหน้าผู้ชม เป็นหน้าเป็นตาของวงได้เป็นอย่างดี ลิซ่าคือนักแสดงที่แข็งแกร่งที่สุด เป็นผู้ควบคุมเวที ลิซ่าคือของจริงในวันนี้ ลิซ่าคือ Star Power ที่ปฏิเสธไม่ได้ รวมถึงหนังสือพิมพ์นะคะ ต่างก็ลงข่าวหน้าหนึ่ง Daily News คือซุปเปอร์สตาร์ K-pop ยิ่งใหญ่ในคอนเสิร์ตที่สำคัญ นี่ก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งของสื่อนะคะ ได้ลงข่าวพาดหัวข่าวกันสนั่นค่ะ ต่างก็ออกมาชื่นชมอวยชมนะคะ ยอมรับถึงความสามารถของน้องลิซ่า และสุดท้ายนะคะ ทางดีไซเนอร์ชื่อดังค่ะโมฮัมเหม็ด เดชิตนะคะ ดีไซเนอร์ชาวซาอุดิอาระเบียค่ะ เขาเป็นผู้ก่อตั้ง เอชิ Studio นะคะ แฟชั่นเฮาส์ในปารีส ได้ออกมากดติดตามน้องลิซ่าบน Instagram ล่าสุดนะคะ แถมโมฮัมเหม็ด เอชิสนี้นะคะ เขายังได้เข้าร่วมงานกับ Bulgari ที่ปารีสคูตูแฟชั่นวีคในปี สองพันสิบเก้า ที่ผ่านมาอีกด้วยค่ะ คร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้ เช่นเคยที่ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งค่ะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ